เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง SHERBET FUNNY นะคะ วันนี้เพื่อนๆมาทำอะไรคะ มาส่งของบ้านน้องหมาน้องแมวนะคะ ชื่ออะไรบ้างคะลูก
ชื่ออัสนา
อัสนาค่ะ
อิสเมนอันดาอามันดู
เอารุ่นเดียวกันหรือเปล่าลูก เป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็นพี่น้องกันคะ
พี่น้อง
พี่น้องกันเหรอ คู่แฝดเหรอ แฝดสี่เหรอ ใช่ไหมคะ
อยู่เดี๋ยวผัดได้อีกครับ
เหมือนแฝดเลยอะออมเล็ตเห็นน้องไหมเนี่ย
มาเอาไปนั่งเลยลูกเอาไปนั่งเล่นก่อน
อืม เข้ามานั่งก่อน ออมเล็ตให้น้องนั่ง
อ่าให้น้องอวดหมาเอาน้องหมาให้ดูก่อนหมา
อ่ะนั่งนั่งนั่งเลย นั่งได้เลยค่ะลูก ให้น้องนั่งด้วยนะลูก อืม <laughs> หนูมีหมามีแมวไหมคะลูกที่บ้าน มีไหมคะ มีไหม ไม่มีเหรอ อ๋อทำมาลูกขยับมันขยับมาใกล้ๆพี่ออมเล็ตแล้วลูกมา
น้อย
เขาก็มาส่งของนะคะ มีตู้นี่นะคะ พ่อเอ็มซื้อตู้หมาน้องหมาน้องแมวนะคะ
ตู้ใหญ่มากเลย
ตู้ใหญ่มากจริงขยับมาขยับมาลูก นี่นะคะ ฮะ เจ็บนี้เป็นไร เป็นไรคะ
หนู
หนูทำอะไร
ทำแบบนี้แล้วแล้วมันจะพึ่งพึ่งพึ่งเข้าไปมันเจ็บอ่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เห็นไหม ดูเพื่อนๆน่ารักมากเลย
ขอ
นี่นะคะ เข้าได้ไหมเนาะ
อ่ะ
เอา
เออขึ้นมาแล้วล้อขึ้นมา
โทษนะคะลูก โทษนะคะ
เอากระดกหลังขึ้นมาเลย เออ
อ่า
อ๋อช่วยช่วยแล้วเขา
เชเบตเชเบตเชเบตมานี่แล้วลูก เชเบต นี่เป็น เอฟ ซี ของช่องออมเล็ตคิดคลับทั้งหมดเลยนะคะ ตู้ใหญ่มากเลยนะ
เฮ้ย
เท่าพ่อเอ็มเลยอ่ะ สูงเท่าพ่อเอ็มเลย
เออใหญ่
สูงเท่าพ่อเอ็มเลย
บ้านบ้านบ้านคนไหนทำอันนี้ครับบ้านคนไหนทำหรือว่าทำด้วยกันหมดเลยบ้านน้องนินเหรอคะ
อืม อ๋อ เขาไม่ได้เป็นพี่น้องกันเป็นลูกพี่
เป็นเพื่อนกันใช่ไหมหรือว่าอยู่อยู่บ้านเดียวกันเหรอครับอยู่บ้าน
เพื่อนหรือว่าลูกพี่ลูกน้อง
เป็นเรียนห้องเดียวกันไหมหรือว่าคนละห้อง อันนี้ฝาแฝดใช่ไหม
อ๋อฝาแฝดนึกว่าแฝดสี่
แหม
ตกใจเลย หาน้องซีเคร็ทนะคะ
ปูสิ่งอ๋อปูสิ่งไม่มีพิษ
ตกลงจะได้จับหรือเปล่าพี่เนี่ย
หนูช่วย
วิ่งเลยนะเห็นวิ่งเลยใครไม่รู้วิ่งไววิ่งคนแรกเลย
เก้าวิ่งเก่ง
ป๊าป๊าหนูช่วยเก็บด้วย
นี่ เฌอเบ็ทหลบดีกว่าลูก ให้พี่เขาทำลูก เฌอเบ็ท
จะเป็นยาลูกเดี๋ยวมันเป็นรอยลูกตรงนั้นเนี่ยตรงนั้นเดี๋ยวมันเป็นรอยนะอ่ะโอ้
นี
มีชื่อใครด้วยอ่ะ
่ เฮ้ย มีชื่อด้วย นี่
ด้วยอ่ะ
หมามันขึ้นได้เหรอ
ช่วยด้วย ระวังโดนเพื่อนนะลูกออมเล็ต
หมาหมาขึ้นหมาขึ้นได้แค่ชั้นนี้ลูกอันนี้ของแมวของแมวขึ้นข้างบน
โอ้
มีไฟป่ะวะมีไฟป่ะแม่
ใหญ่มากมีไฟไหมพ่อเอ็ม
เดี๋ยวลองถ่ายดูดิมีไหม
มีไฟไหมมีไฟด้วยเหรอ
ดูดิโอ้โห
โอ้สวยจังเลยอ่ะ
อ่าดันเข้าไป
สวยมากเลยนะคะ
ไปได้ไหม
บ้านของซีเคร็ทนะคะแล้วก็พ่อเอ็มเขาก็จะซื้อน้องแมวมาอีกตัวนะคะ
เฮ้ยจะเบ็ดเข้าไปได้ไงอ่ะ
เชอออกมา
บ้านของ
<laughs> ไม่ใช่ของเชอ
บ้านของไม่ใช่ของเฌอเบ็ทอ่านดีๆอ่านดีๆ
บ้านน้องของออมเล็ตเฌอเบ็ทไม่ใช่บ้านของเฌอเบ็ทนะลูก
ไม่ใช่ ตอนแรกก็เป็นบ้านของเฌอเบ็ทไปแล้ว
แต่เหมือนบ้านแต่เป็นบ้านของเฌอเบ็ทได้เลยอยู่นะ
อืมผมลากอ่ะฮะเข้าช่องนี้เข้าช่องนี้
อ๋อจะเข้าช่องนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ
เอาเลยจะไปทางนี้ลูก
บ้านเรารกมากเลยอะ
เอาเข้า
อ่ะ
เข้าเลยไหมอ่ะหรือว่าจะดูไหม
อันนี้เขาที่ปิดอันนี้เฉยเอาเอาลากเข้าไปเลยก็ได้ครับ
เชอไม่เอาลูกเชอ
สี่เจ็ด
อ๋อเป็นที่ลากด้วยนะคะนี่เป็นแบบลากเลยสบายเลย
แล้วนี้เราก็ เคลื่อนย้ายได้ถ้าเราเปลี่ยนเป็นแมว
จะ อ๋อ
เปิดไฟซะหน่อย
ใหญ่ใหญ่เกินเลย
เพราะว่า จะมีแล้ว
ใหญ่มากโอ้ย
พอดีเลยพอดีเลยอะ
โอ้ยบอสมาแล้ว
อ๋อสวยอ่ะ
มาบางเสียฝั่ง
สวยมากเลยนะคะ
อ้าวก็
คอนโดแมว
คอนโดแมว
สวย
สวยอ่ะนี่ทุกคนดูเลยนะ
นี่
เราเอาซีเข็ดเข้า
น้องยังไม่รู้เรื่องหรอกลูก
เออเข้าไม่ได้หรอก กลิ่นอันนี้สีที่ต้องรอยังไงกลิ่นมันยังไงบ้างหรือว่า
นี่นะคะน้องพ่อน้องทำ
ไม่เดี๋ยวเราเปิดประตูระบาย
อ๋อเปิดไฟไว้ก่อน
นะคะ
ใช่เปิดไฟไว้
น่ารักมากเลยนะคะ
เพราะว่า
นี่แข็งแรงแน่นอนดู
เฌอเบ็ทเข้าได้นะเฌอเบ็ทลองเข้าไป
เอ้ยหลายคนไม่ดีนะคนเดียวพอ
ไหน
เอ้า
อุ้ย
เอ้า
ได้
<laughs> พอดีเนี่ยเป็นของเฌอเบ็ทไปก่อนแล้วกันเนาะโอเคไหม
คือเป็นอยู่ในนั้นเดี๋ยวว่าว่าเอาอาหารเม็ดมาให้นะ
ไม่เอา
<laughs>
ไม่ใช่เป็น
อ่าเหรอ
เราคนถ่าย
<laughs>
รู้ป่ะ
เป็นเอฟ ซี ของช่องออมเล็ตด้วยนะคะวันนี้มาหาออมเล็ตกับ
เป็นอะไรดีอ่ะ
มาถ่ายตรงนี้เลยข้างๆตู้เนี่ย
เฌอเบ็ทนะคะ ไปตรงข้างตู้ดีกว่าลูก
ไปอยู่ตรงตู้แล้ว
สวยอ่ะ
จะถ่ายเดียวถ่ายคู่เต็มที่เลยถ่ายทีละคนก็ได้ เราก็ถ่ายรูปกันตรงข้างๆโต๊ะคอมเขาตรงนี้ นี่อันนี้นะแป๊บนึงยืนแบ่งหน่อยยืนแบ่งหน่อยอ่ะ
อ่ะยืนให้ถึงตู้หน่อย
อ่ะอ่ะเอาเลยเสียงหัวเสียงที่อ่า
นั่งนั่งก็ได้นะนั่งก็สวย
อ่า อืม เนี่ยสวย
หนึ่ง
ออมเล็ตมองกล้องนี้ลูก
หนึ่งสองสาม
อืม
อ่ะน้องน้องหนูชื่ออะไรนะ นานหนูนั่งลงได้ไหมลูก <laughs> จะได้เห็นด้วยโอเค
อ่านั่งลงดีกว่าใช่ใช่
ใช่อ่ะหนึ่งยืน
จะเป็นนั่งเลย
เฌอเบ็ทนั่งนั่งกับเพื่อนเหรอ
โอเค
เออเออ
ลูก นั่งกับเพื่อน
นั่งกันเลยลูก
อืม
เข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ
เป็นไงบ้างพ่อเอ็ม
โอ้
ใหญ่มากเลยนะเล่นใหญ่ตลอดเลยนะพ่อเอ็มนะ
อลังการสวยงามมากเป็นใหญ่ ใหญ่มากแมวยังไม่มี
อ่ แมวยังไม่มานะคะ
อ๋อแม่ยังไม่มา
ยังไม่มาค่ะนี่
อันนี้น้องนี่เขาก็อยู่ตรงนี้เอาไปไหนละอยู่
อยู่ที่อยู่ตรงนี้ค่ะ
เอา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 ลงบ่อหาง
อิสลาม
อ๋
อ๋อ
แต่ว่าแค่ว่าถ้าจับขนน่ะได้คือแต่ถ้าโดนน้ำลายน้องไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยน้องก็เลยเลี่ยงเลยไม่จับ
อ ไม่ได้ อ๋อถึงว่าน้องไม่น้องไม่จับเลย
ได้แต่ว่าแค่ว่าเป็น
อ๋อ
เป็นหมา
สุนัขหมาเนี่ยไม่ได้ค่ะ
อ่า
สุนัขก็คล้ายๆพวกหมูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
อื
ก็เลยเอามา
ม
ก็เป็น
เขาก็จะไม่ได้จับก็เลยเดินหนี
หลักศาสนา
ถึงว่าน้องเดินหนีกัน
หนู ยิ้มหน่อยสิลูกหนูอยากมา
อ๋อ
เขาก็มาส่งของแล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะคะพ่อเอ็ม
เอาตีเสร็จเข้าเข้ากระบะลูก
เอาไปเก็บไว้ดีกว่า
บ้านน้องหมาหลังนี้เท่าไหร่คะ
แล้วไปเอาเล่นเลย
ไม่แพงครับพี่พี่บอกเลยว่าไม่แพง
ไม่แพงค่ะ จากเพจไหนคะพ่อเอ็ม
เดี๋ยวเพิ่ม เอาชื่อไว้ให้ใต้คลิป
โอเคนะคะทุกคน
ได้
เดี๋ยวแม่อูขอตัวไปดูแลน้องน้องก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง เฌอเบ็ทฟันนี่ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าใครบอกสวยกดหนึ่งให้แม่อุ๊ดหน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน พ่อเอ็มเล่นใหญ่อีกแล้ว นี่